oshinoko หรือในภาษาไทยเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงความรู้สึก ของอนิเมะเรื่อง oshinoko หรือว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชิที่เพิ่งฉายไปในวันพุธที่ผ่านมา ทำให้ หลายๆคนเนี่ยน้ำตาถึงกับไหล ใน ตอนแรก ที่ผมก็ดูไป แล้วก็น้ำตาไหลเหมือนกันถึงผมจะรู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง แต่ว่า ด้วยความที่ อ่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย มีจักรวาลเดียวกับคางูยะซามะซึ่งเป็นอีกเป็นจักรวาลที่ เป็นอีกเป็นอีกเรื่องที่ อ่ามีความตลกหกฮาที่แบบไปสุดสุดของความตลกมากนะครับซึ่งจะมีดราม่ากันนิดหน่อยแต่ก็กลับมาตลกกันแต่ว่าเรื่องนี้เปิดเรื่องมา ด้วยความสดใสแล้วก็ เกิดการตายของ คนนู้นคนนี้ และสุดท้ายก็เป็น ตัวหลักของเรื่องก็คือ ไอโฮชิโนะนะครับ หรือโฮชิโนะไอนั่นเอง ที่เป็น ไอดอลของญี่ปุ่น แล้วก็ทำให้หลายๆคนตกหลุมรักเธอซึ่งก็มีการบอกเรื่องราวต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็ถูก แทง เข้าไปนั่นเองนะครับไม่รู้มันไอ้นี่เปล่านะแต่ในเรื่องโพล็อกเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก่อนจะที่จะเข้าไปสู่ chapter ต่อไป และเรื่องนี้ ตอนแรกเนี่ยทำให้ทุกคนน้ำตาไหลกันมากซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ตอนที่ผมอ่านมังงะเรื่องนี้แรกๆเนี่ยคางูยะสมะเนี่ยยังไม่ยังไม่ถึงตอนจบเลยนะครับ ยังประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เล่ม ใช่ตอนนั้นประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วเรื่องนี้ออกมาแล้วผมรู้ว่า เฮ้ยเรื่องนี้มีจักรวาลมี อ่าคนเขียนคนเขียนคนเดียวกันกับ อ่าคางูยะสมะก็คือ คุณอ่า อาคาสกะ อาคาสกะ อ่าอาคา อาคาอาคาสกะเออชื่อชื่อเขาชื่ออย่างนี้นะครับก็เป็นคนเขียน เรื่องคางูยะสมะด้วยแล้วก็ เป็นคนเขียนเรื่อง oshinoko อยู่ด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อารมณ์ผมคือแบบ เฮ้ยเรื่องนี้ต้องเหมือนเหมือนกับเรื่องนั้นเพราะว่าผมไม่รู้ว่าอาจารย์แกเคยวาดอะไรมาก่อนรู้แค่ว่าผลงานก็คือคางูยะสมะที่ดังๆนะครับแล้วก็ได้อันดับหนึ่งใน อ่า ได้อันดับหนึ่งของคะแนนไปแบบ ดังมากๆในช่วงซีซั่นสามเนาะคางูยะสมะอนิเมะที่ เป็นการฉากสารภาพรักที่โอ้โหคะแนนเปรี้ยงป้างมาก ซึ่ง ผมก็คิดว่ามันคงจะเป็นแนวเดียวกันแต่กลับเป็นว่าพอผมไปอ่าน มังงะเรื่องนั้นก่อนมี แอล ซี ในไทยนะครับ อ่าก่อนมี แอล ซี ในไทยผมไปอ่านมังงะเรื่องนั้นมีคนแปลมาให้ไปอ่านมา ซึ่งทำให้ผมรู้ว่าโห เฮ้ยเรื่องนี้คือเรื่องนี้เปิดมาด้วยความที่แบบ อะไรต่างๆคือรู้รู้แค่ว่า คนนี้คือไอดอลแล้วเราก็อ่านไปอ่านไปจนถึงฉาก ที่มันสะเทือนใจใครหลายๆคน แล้วคนที่อ่านมังงะอย่างผมพอเจอฉากนั้นเข้าไป ผมเลิกอ่านเลยครับ ใช่ครับมัน มันเป็นฉากที่ ไม่เป็นฉากที่ผมไม่คิดไม่คาดคิดมาก่อน เอาง่ายๆคือมันเป็นฉากที่ ผมดูตลอดทั้งเรื่องคือมันเออไอฉากตอนแรกๆมีคนตายเออคนตายคนนึงมีคนตายเพราะโดนผลักจากหน้าผา ผมคิดว่าเรื่องมันจะจบแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่า สุดท้ายมันเหมือนแบบ เป็นการเกริ่นนำที่ยังไม่จบ และก็มาเกิดเหตุการณ์ กับตัวละครที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครหลักของเรื่อง แต่ว่ากลายเป็นว่า คนคนนี้ มีเอฟเฟกต์ต่อทุกๆคน หลายๆคน เพราะว่าเป็นไอดอล แล้วมันทำให้ผมนึกได้ว่าเฮ้ยไอเรื่องนี้เนี่ย เหมือนจะพยายามให้เราเห็น ความ dark ในรูปแบบไอดอล เพราะเราจะเห็นแต่ความ dark ในรูปแบบอื่นมาตลอด ใช่ไหมครับ อ่าอย่างที่จริงมันก็มีเรื่องก่อนหน้านี้แหละก่อนที่จะมาทำก่อนที่จะมีอนิเมะ oshinoko ถ้าใครจำได้เมื่อปีที่แล้วจะมี maid maid ที่อ่าอ่า ที่เป็นอนิเมะ maid นะครับที่จะมีแบบ ให้เรารู้ถึงความ dark ของ maid แต่อันนั้นมันยังแบบ อ่ายังไงอะคือมันยังแบบเรารู้ว่าเรื่องมันจะมาประมาณเนี้ยเออแต่พอคนนู้นตายคนนี้ตาย มันก็แบบเฮ้ย เริ่มใจไม่ดี สุดท้ายตัวละครที่คิดว่าไม่น่าตายและคิดว่าน่าจะ อยู่ตลอดก็ตาย ไป นั่นเองก็ มันก็ทำให้เห็นมุมมองในหลายรูปแบบซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นความ dark ที่แบบผมว่าเอฟเฟกต์อะเยอะกว่าเพราะว่าไม่มีใครคาดคิด ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่คิดว่า มันจะเกิดเหตุแบบนี้ นะครับ นะ oshinoko oshinoko นะครับเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ มีสี่ช่องทางด้วยกันนะครับในการรับชมก็คือ Anyone Anyone สมัครสมาชิกนะครับแล้วก็อ่า Netflix Billy แล้วก็ iQIYI นะครับสามารถไปติดตามกันสามารถไปรับชมดูกันได้มาทุกวันพุธ นะครับ มาทุกวันพุธ อ่า จะพูดอะไรต่อ ก็ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยตัวละคร ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับที่ผมดูมาแล้วก็ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ออกมาแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดเล่มนะครับ นะ เออแล้วก็ เรื่องนี้ได้คะแนนใน My Anime List ซึ่ง โผล่แค่ตอนเดียวนะครับแซง Full Metal ที่ อ่าอยู่อันดับเดิมของ My Anime List ที่แบบทำคะแนนไว้ค่อนข้างเยอะแล้วแต่อันนี้ ได้ไปเยอะมากตอนนี้ที่ผมอัดนะครับก็คะแนนตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุด สองแปด คะแนนนะครับซึ่งเยอะกว่า อ่า เยอะกว่า Full Metal ประมาณ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง น่าจะใช่นะครับเพราะวันนี้ไม่ได้ดู Full Metal มาด้วย นะ ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าเอฟเฟกต์เยอะมาก ด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ยมันจักรวาลคู่ขนานเดียวกันอาจารย์แกก็บอกมาแล้วนะครับว่า oshinoko กับคากุยะซามะคือ โลกเดียวกันอยู่ในจักรวาลเรื่องเดียวกันนะครับ ก็ ถ้าในมังงะเนี่ยก็อาจจะมีทุกคนเขาจะมีใส่ Easter egg นะครับของ oshinoko มานะแต่ผมก็ยังไม่ spoil นะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับคากุยะซามะด้วยซึ่งจะมี Easter egg เล็กๆน้อยๆที่ ใครอยากจะติดตามอยากจะรู้ก็สามารถไปติดตามไปหาซื้อกันได้ นะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้นะกับค่าย อ่า รักพิมพ์นะครับค่ายที่ ไม่คิดจะรักแต่มันก็ ทำใจไม่ได้ <laughs> เพราะเขาเพราะเขาถือลิขสิทธิ์นะให้ใครคนให้คนอื่นไม่ได้ด้วยโน เออ เรื่องต่อมา ทำไม oshinoko ถึง เป็นเรื่องที่ ไม่มีใครคาดคิดว่า มันจะ เป็นเรื่อง dark ขนาดนี้ เราต้องมาดูตัวอาจารย์แกก่อนครับอาจารย์แกเนี่ย คือเขียนเรื่องคากุยะซามะไว้ดีมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ ฮามากซึ่งตอนแรกเนี่ยผมดูคากุยะซามะเนี่ย อ่าถ้าไม่ทำอนิเมะผมเห็นในมังงะนะ ในช่วงแรกๆที่มังงะเปิดตัวมา แอล ซี ในไทย ผมไม่รู้ว่า เรื่องนี้จะหาสนุกมาก เพราะว่าหน้าปกของคายะเนี่ยด้วยความที่มันดูหม่นๆแล้วมันดูแบบเฮ้ยผมว่ามันน่าจะแบบปริศนาเยอะ ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอเรื่องนี้จะเป็นยังไง จนผมได้ดูอนิเมะแล้วก็มาตามมังงะต่อนะครับ ก็ต้องบอกว่า ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับอาจารย์แกนะ เพราะนะผมว่าน่าจะมีหลายๆคนที่คิดว่าหรือไม่คิดนะครับ มีหลายๆคนอาจจะคิดเหมือนผมว่าเอ้ย คายาสมะเนี่ย มันน่าจะเป็นแบบแนวสืบสวนแนว dark อะไรประมาณนี้ด้วยความที่หน้าปก ทุกคนตัดสินใจจากหน้าปกก่อนแน่นอน ดูหน้าปกแล้วแบบเฮ้ยมันต้อง มีความ dark อาจจะมีความดราม่า ความดราม่าเรื่องความรัก แต่เป็นไงมาไงไม่รู้นะครับอนิเมะมา แล้วก็ยอดผู้ชมเนี่ยถล่มทลาย ยอดขายมังงะก็ถล่มทลายคนซื้อตามมังงะกันพรึบ ประสบความสำเร็จ อาจารย์แกทำ ทำได้ ผมไม่รู้ว่าอาจารย์แกเขาเป็นลูกศิษย์ใครนะเหมือนเขาจะมีลูกเหมือนเขาจะเคยเป็น ลูกมือใครสักคนเนี่ยแหละในวงการมังงะ แต่ อาจารย์แกทำได้ดีมาก พอมาเรื่องนี้ เราไม่คาดคิดครับว่าเรื่องนี้ จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น พอมันเกิดเหตุปุ๊บเหมือนเขา success achievement เขาปลดล็อกในการที่ทำให้คนดูเสียน้ำตากับฉากอารมณ์ ในช่วงเวลานั้น และภาพงานภาพในอนิเมะดีมาก เพราะถ้าไม่ดีเนี่ยผมว่าคนน่าจะด่าเยอะ ผมว่า ทำดีดีต่อไป ดีไปเรื่อยๆ และเรื่องนี้เนี่ย อนาคต น่าจะมีหลายๆเรื่องที่ทำแบบนี้ให้เราเห็นความ dark ในแต่ละมุมมอง อาจจะมาแบบในรูปแบบ นักเขียนมังงะนักออกแบบนัก production ความ dark ในแต่ละแบบ ที่เราอาจจะไม่ได้ ไม่รู้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นความจริงมากยิ่งขึ้นเพราะเราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง ถูกไหม นั่นแหละครับก็ เรื่องราวของ oshinoko โอชิ oshinoko นะครับโอ้ย oshinoko โอ้ยจะ oshinoko ให้ได้เลย ส่วน character เรื่องนี้วางได้ ดี ได้ดีพอสมควร การ setting ตัวละครวาง วางโครงสร้างตัวละคร ทำได้มา ดีมาก ก็เหมือนคายะเนาะ อันนั้นเราอันนั้นคือคายะเนี่ยด้วยความที่ แต่ละเล่มแต่ละเล่มแต่ละเล่มเหมือนค่อยๆเปิดตัวละครมาทีทีละตัวบาง เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆจนตอนนี้มันเยอะมากนะครับทั้งยี่สิบแปดเล่มเนี่ยผม นับตัวละครประกอบตัวละครประกอบเป็นตัวละครที่น่าสนใจเหมือนกันและมีเรื่องราวด้วย มีความเชื่อมโยงกับตัวละครหลัก มี อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนในสภาหรืออาจจะเป็นคนรู้จักหรือแบบอาจจะเป็นคนในชมรมอะไรก็ว่าไป คือเขามีตัวมีเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ละคนนี่แบบ เฮ้ยไอเนี้ยเฮ้ยไอนี่จำได้อู้อันนี้เพื่อนของขยะเอ้ยไอนี่เพื่อนของชิโรกาเนะโอ้ยนี่จำได้โอ้ วางได้ดี เรื่องนี้ ผมก็ น่าจะเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ตัวละคร ที่โผล่มาก็มี หลายตัวด้วยกันนะครับ อ่าในอนิเมะเนี่ยก็มีโผล่มาให้เราได้เห็นแหละว่าเดี๋ยวจะมีความเชื่อมโยงซึ่งในมังงะเนี่ยมันก็มีโผล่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 มาอยู่ นั่นเอง นะ โอเค ก็ไม่อยาก กลัวมันจะยาวเกินไปแล้วก็อาจจะวกวนไปบ้าง ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็มา มาฟัง เรื่องแบบนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้ description ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้เพราะว่าผมอยากจะพูดด้วยความรู้สึกของตัวเองอาจจะมีการตัดตัด ในช่วงที่อาจจะ หายเงียบนะครับ อารมณ์ผมตอนนี้อาจจะ อ่ายังไงด้วยน้ำเสียง ทำให้ มันอาจจะ inner ไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปรับชมเรื่องนี้กันบอกว่า แค่ตอนเดียวคุณไปดูแค่ตอนหนึ่งก็ได้ แล้วคุณจะ ร้องไห้อะไรก็ว่าไปบางอ่าเพื่อนผมเนี่ยบางคน อ่ะจะต่ออ่ะต่อต่อก็ได้เพื่อนผมบางคนเนี่ยรับไม่ได้กับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตับ เขาไม่ไหวจริงๆคือ มันเป็นเรื่องที่ผม รู้สึกว่าเฮ้ยใครที่ตับอ่อนแบบอ่อนไหวกับเรื่องแบบเนี้ย น่าจะหนักน่าดูถ้าดูไปเนี่ยน้ำตานอง แต่ด้วยความที่ผมอะเจอเรื่อง dark มามาค่อนข้างเยอะ ทั้งอนิเมะทั้งในเรื่องชีวิตจริงหรือเรื่องต่างๆงานอะไรมันเจอมาเยอะจนเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็ทำให้คน ตับแข็ง ที่เรามีแบบความรู้สึกที่แบบแข็งแกร่งอะไรเนี่ย ยังอ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้ได้ นะครับก็ ฝากฝากทุกคนไป ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้ามีความเห็นอย่างไรอย่าลืม คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว เจอใหม่กับ PODCAST ข้างหน้า วันนี้ไปแล้วครับ